สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์กุลญาดาแก้วอ่อน ชื่อเล่นชื่ออาจารย์แอนนะคะ ทำงานอยู่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตลำปางนะคะ สอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ กับนักศึกษาชั้นปีที่สองนะคะ ปัจจุบันเนี่ย ก็แต่งงานแล้วนะคะ มีลูกหนึ่งคนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาทำ How to ให้กับเด็กๆดูว่าการตัดต่อวิดีโอนั้นทำยังไง โอเคแล้วเจอกัน
วิตามินซีดีอย่างไร วิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายน้ำ ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ จำเป็นต้องได้รับจากการบริโภคอาหาร วิตามินซีมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพที่สำคัญคือ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดอาการภูมิแพ้ และต้านเชื้อโรคต่างๆ ต้านอนุมูลอิสระและชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยสร้างคอลลาเจนให้ผิว ลดริ้วรอย และทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ทราบกันดีว่าเป็นเรื่องยากที่เราจะบริโภควิตามินซีให้ได้ ห้าร้อย มิลลิกรัมใน หนึ่ง วัน การบริโภควิตามินซี ห้าร้อย มิลลิกรัมนั้น เท่ากับเราจะต้องรับประทานส้มถึง เจ็ด ผล ดังนั้นจึงเกิดการคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์วิตามินซีให้อยู่ในรูปของเม็ดยาเพื่อง่ายต่อการบริโภค ซึ่งปัจจุบันผลิตภัณฑ์วิตามินซีมีอยู่ สอง ชนิดด้วยกันคือ ชนิดออกฤทธิ์สั้น และชนิดออกฤทธิ์นาน หรือ Extended Release วิตามินซีชนิดออกฤทธิ์สั้น สารสำคัญจะถูกปล่อยในปริมาณสูงทันที และคงอยู่ในร่างกายเพียง สอง ชั่วโมง ขณะที่วิตามินซีชนิดออกฤทธิ์นาน สารสำคัญจะถูกปล่อยอย่างช้าๆ และคงที่นานถึง แปด ชั่วโมง ชนิดออกฤทธิ์สั้น ร่างกายจะดูดซึมได้ สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขับออกทางปัสสาวะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนชนิดออกฤทธิ์นาน จะดูดซึมและนำไปใช้ได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยขับออกทางปัสสาวะเพียงเล็กน้อย จึงช่วยลดการสูญเสียวิตามิน อีกทั้งยังปลอดภัย เนื่องจากการรับวิตามินในปริมาณคงที่อย่างช้าๆ ช่วยทำให้ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารอีกด้วย รู้ประโยชน์ของวิตามินซีอย่างนี้แล้ว อย่าลืมให้วิตามินซีชนิดออกฤทธิ์นาน ดูแลคุณตลอดวันนะครับ